ครับ ที่สวนรัมณีเกษตรอินทรีย์สร้างอาชีพเพชรบูรณ์ ผลิตผักผลไม้แบบธรรมชาติปลอดสารเคมี วันนี้จะพามาดูแปลง ผัก ก่อนการปลูกผัก เราจะเตรียมแปลงก่อนโดยการ ห่มดิน และหมักดินไปในตัว แปลงนี้ขนาด 1 เมตรคูณ 15 เมตร เราจะใช้ เป็นแปลงสำหรับปลูกผัก เราเตรียมแปลง ไว้ 1 เดือน ก่อนที่จะปลูก ขั้นตอนการเตรียมแปลง มี วัสดุอุปกรณ์ที่ต้องใช้ 6 อย่างด้วยกัน 1 คือฟาง ก้อน 2 ก้อน โดยการ ปู เป็นแนวยาว ขนาด 1 เมตรคูณ 15 เมตร 2 ปุ๋ยคอก จำนวน 2 กระสอบ โรย บนฟาง 3 พอด1 1 ซอง ผสมกับน้ำ 20 ลิตร ราดรดให้ทั่ว 4 กากน้ำตาล 2 กิโล ผสมกับน้ำ 20 ลิตร ราดรดให้ชุ่ม ทั่วทั้งแปลง 5 จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ขวด 1.5 ลิตร 2 ขวดผสมกับน้ำ 20 ลิตร ราดรดให้ทั่วแปลง 6 น้ำหมัก ต่างๆ เช่นน้ำหมักผลไม้ หรือน้ำหมักอื่นๆ นำมาผสมกับน้ำ 20 ลิตร และราดรดไปให้ทั่วแปลง เสร็จแล้วเราก็ใช้น้ำสะอาด ราดรดให้ชุ่ม ทุกๆวัน ใช้เวลา 1 เดือนขึ้นไปเราก็สามารถที่จะนำผัก ที่เราจะปลูกนำลงมาปลูกที่แปลงได้เลย วิธีนี้ที่สวนรัมณี ได้ทำการปลูกผักต่างๆมาแล้วหลายชนิด ผลออกมาคือผักมีการเจริญเติบโตได้ดี เพราะ
ผลของการห่มดินด้วยฟาง และหมักดินด้วยปุ๋ยต่างๆ ทำให้ผลผลิตที่ได้มีคุณภาพที่ดี
ว่าการหมักดินที่เราหมักนี้ทำให้ธาตุอาหารหลักและธาตุอาหารรองครบสมบูรณ์ จึงทำให้ผักของเราเจริญเติบโตได้ดี ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ